สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับฟังให้ดีนะครับคลิปนี้ฟังให้ดี ผมมีทั้งหมดห้าเหรียญนะครับแต่หนึ่งเหรียญเป็นของผีจารึก เอฟ ซี จากยะลา นะครับจะมาแก้ให้ดู นะครับราคากองเท่าไร มาว่ากันถ่ายๆ นะครับ นะรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ก็คือข้องผีจารึกนะครับ นะครับนี่ก็คือข้องผีจารึก เอฟ ซี จาก จังหวัดยะลานะครับเรามาดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรข้างใน นะครับ ผีจารึกครับนี่ก็คือข้องผีนะครับตรงนี้นะ โอ้ได้เป็นเนื้อนี้นะครับได้เป็นเนื้อซี่นี้ นี่ก็ผีจารึกนะครับผีจารึก นะครับผมขออนุญาตแกแป๊บเดียว อ่าเราจะมาส่องเลขกันนะครับข้องผีจารึกข้องผีจารึก อ่าเรามาดูเนื้อผงกันนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ ตอกเลขนะครับนี่ก็คือของพี่จารึกนะครับพี่จารึกดูให้ดีนะครับนี่ของท่าน เลขแปดศูนย์ห้าศูนย์ นี่ก็จะเป็นเนื้อผงลักษณะแบบนี้มังกรคู่ นะครับนี่ก็คือของพี่จารึกนะครับพี่จารึก นี่ นะครับเนื้อผงสวยสดงดงามเป็นอย่างไร ดูกันเอาเองนะครับนี่ครับ ด้านขอบก็จะเป็น เลขโค้ดนะครับด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้เก้าสิบเก้าปีเหมือนกันนะครับ เก้าสิบเก้าปีเหมือนกัน มหาเศรษฐีบารมีหลวงพ่อพัฒน์นะครับ จัดไปนะครับเหลืออีกสี่กล่อง หนึ่งร้อยแปดสิบบาทใครฟิตสกิดมาส่งฟรีเหมือนเดิมรับทราบโดยทั่วกัน นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีเหมือนเดิม นะครับแต่ที่เพื่อนๆเห็น นะครับองค์นี้เป็นของพี่จารึก เอฟ ซี จากจังหวัดยะลา นะครับผมนี่ครับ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  เหลืออีกสี่นะครับเหลืออีกสี่ใครฟิตสกิดมาจะเอาไปลุ้นเอง หรือให้ผมลุ้นให้นะครับเป็นหลักฐานในช่องพ่อเบิ้ล ก็สกิดมาเลยนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้น นะครับสำหรับองค์นี้ก็จะเป็นของพี่จารึก นะครับเลขโค้ดแปดศูนย์ห้าศูนย์นะครับนี่ครับแปดศูนย์ห้าศูนย์ แปดไหมอะแปดนะ นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับนี่ครับสวยไหมครับเนื้อผงนะครับ นะครับนี่เหลืออีกเท่านี้นะครับ เหลืออีกสี่กล่อง นะครับใครจะเอาไปทำเองใครจะเอาไปลุ้นเองก็มารับไปหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับสวยๆแบบนี้เนื้อผงสวยๆแบบนี้ ส่วน ใครอยากจะให้แกะเลยแล้วทำคลิปให้ระบุชื่อตัวตน ก็ต้องปิดมาก่อนนะครับนี่ครับแบบนี้ครับนะครับพี่จารึกครับพระถึงแน่นอนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆครับฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามทุกช่องทาง สำหรับวันนี้ก็ see you again บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ